อันยองยองสวัสดีทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกมเศรษฐีกันอีกแล้วนะคะ โอ้ my god ตัวละครใหม่เข้านะคะ แสนดีแสนดีไปไหน ไม่รู้นะคะ เอออยู่ดีก็โดนลัดเข้ามากับยายโดรอนโดยอง โดยอง โดยองนะคะ แห่งโซซอนนะคะ นักดาบ เป็นตัวละครซีรีส์ฤดูใช่ไหมมันมีหลายฤดูเนาะนางจะเป็นฤดูหิมะหรือเปล่า เออสำหรับเซิร์ฟเกาหลีฉันก็ไม่ได้ตามนะคะ แต่ว่าเห็นเขาว่าอย่างนั้นอ่ะ ก็โดนรัดเข้ามาเลยนะคะ ไม่รู้ว่า skill เป็น skill ของโดยอนหมดเลยไหม แต่ว่า skill ก็ค่อนข้างซ้ำอยู่นะจ๊ะ เออไม่มี มีกี่ตัวป้ามาสองตัวแม้ White Summer ก็มา แล้ว White Summer อยู่ไหน ก็เหมือนมี White Summer ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ เนี่ยถ้าเราปิด Early Bird เนี่ยเราจะได้ หนึ่งพัน เลยนะคะ แต่ต้องปิดเป็นตำนานนะ เป็นตัวใหม่นะคะ เกตหิมะกับอ่าทอร์นาโดนะคะ สไลด์เกตหิมะนั่นเองเนาะไปดูไหมว่า skill เป็นยังไงนะจ๊ะ ว่าอีโคมันบูดไง โคมันต้มแล้วเราไปเล่นเมื่อวานนะพูดตรงๆนะอีโค แปดห้าไม่ติดบูดหรือเปล่าอีกาน่ะฉันจะชนะก็ไม่ชนะนะคะ แต่ว่าโคนี้เราก็ทำแต่เดือนเมษาแล้วเนาะใช้มาคุมแล้วล่ะฉันว่านะได้เวลาทำอะไรใหม่ๆนิวๆแล้วล่ะพูดตรงๆนะเออกับนางโดซยอนนะคะไม่มี มีอะไรบ้างนะคะ skill แรกก็จะเป็นแบบสไลด์น้ำแข็งก็คล้ายๆกับ knuckle นะแต่เป็น knuckle แบบหน้าหลังนะทุกคนเลิศๆแล้วก็มีป้องกันอัญเชิญห้าสิบป้องกันขโมยตังค์หกสิบ เลิศนะเอามาแก้พวก อัญเชิญทะลุหมวกนะคะ อันนี้ก็ถือว่าอุ้ยห้าสิบไม่แย่นะก็วัดดวงกันไปเลยคล้ายๆกับอะไรความเฮี้ยนของยายอะไรนะ ไอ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  ไบเกอร์กระต่ายดำอ่ะเอออันนั้นก็เฮี้ยนนะคะไม่มี แล้วก็มีอะไรอีกมีอ่า ทอร์นาโดเนาะทอร์นาโดก็เมื่อตกพื้นที่เออเมื่อทอยลูกเต๋านะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างพื้นที่ทอร์นาโดคล้ายๆกับของเดทนะในระยะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าไปตกเนี่ยเราก็จะไปกลับไปที่เมืองแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดนะคะถ้ามีเพื่อนอยู่ในระยะก็จะพาเพื่อนไปด้วยนะคะเออพาฝั่งตรงข้ามไปด้วยนั่นเองนะ ก็แอบเลิศอยู่นะคะอืม สามารถป้องกันได้โดยโล่นะคะนี่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็เป็นการโจมตีแบบทะลุหมวกด้วยนะคะอืม ก็ดีนะคะเดี๋ยวนี้อะไรก็ทะลุหมวกมันจะมีหมวกไว้ทำไม <laughs> ตึกดี แล้วก็เมื่อ ตกพื้นที่ของเรานะคะ มีโอกาสสาบหุ่นกระบอกแถว แปดสิบ อุ้ยเลิศ แล้วก็มีตกเมืองคูณนะคะ ฝั่งตรงข้ามตกเมืองคูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ skill ละเว้นไม่แสดงผลนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นตัวที่ skill โจมตีค่อนข้างเยอะเนาะ มีสไลด์อะไร สไลด์หิมะหนึ่งเนาะ มีทอร์นาโดสองนะคะ สาบหุ่นสาม ในสไลด์หิมะจะมี debuff หวาดกลัวอีกนะคะ ก็เป็นสี่เนาะ เออ เลิศอยู่นะ แถมมีการโจมตีทะลุโล่ด้วย เลิศ แอปเกให้ป้องกันด้วยนะคะ ให้ป้องกันคันที่ย้ายกับป้องกันขโมยตังค์ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นตัวละครซีรีส์ใหม่ที่ดีนะ เรามาดูกันหานะคะ ก็เหมือนเดิมปะไม่มีหา A ขึ้นเป็น S นะคะ ใช้ S แบบอะไรนี่เขาเรียกอะไรอะเครื่องประดับนะคะผีเสื้ออีกแล้วเหรอ แล้วก็หาการ์ดเงาตุ๊กตาโดยอนใช่ไหม อันนี้น่าจะหายากสุดหรือเปล่า มีแพ็คซูเปอร์แบบเพิ่ม rate เหรอ อันนี้ก็คือหา สิบใบนะคะ สองห้าสิบเนาะ ขึ้นเป็นอันนี้ มันมี White Summer White Summer อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ นึกว่าไม่ให้หาด้วยสิ หรือว่าฉันไม่ขึ้นวะ ดูไหม rate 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 ซะหน่อย rate อืม เนี่ย เครื่องประดับ A บวก นี่จริงด้วย A ดาบ ดาบหายากสุดเนาะ สองจุดเก้า นะคะ แล้วก็ชุด แล้วก็ที่ประดับดอกไม้นะคะ มีอะไรอ่ะ มีแบบ ห้าร้อยหรอ ห้าร้อยอย่างเดียวหรอ มีจี้ใหม่ด้วยนะทุกคนเนี่ย เนี่ยจี้นี้ดีมาก นี่มาวันที่สิบเจ็ดใช่ไหม เออดีเนี่ยมันเป็นแผ่นแผ่นล็อกเมืองแบบกันวิก อันนี้แผ่นล็อกเมืองแบบระเบิดดีมาก ทำอีเป็ดจะทำพูดเลยนะเราจะมาทำอ่ะที่สิบเจ็ด แล้วก็มี flash sale นะทุกคนคุ้มมาก ได้ตำนานได้ costume นะคะ ได้อัญมณีด้วยนะคะจะได้ไม่ได้จี้เนาะแพ็คนี้ถ้าขึ้นราคาสักอ่าสามสิบก็ได้นะ แล้วก็เอาจี้มาใส่ด้วย มีจี้เฉพาะด้วยนะทุกคน จี้เฉพาะก็เป็นอะไรใหม่ๆปะเออเป็นชาร์ตโลกแบบใหม่ก็แปลกๆดีนะคะ อ่ะโอเคเรามาทำกันเลยไหม เรามีทั้งหมด เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะคะ ก็มัน ห้าร้อยไหนเลยก็ก็เก้าห้า ห้าร้อยละกันนะคะ มาดูว่ารอบนี้โดยอนจะโวยเราไหมนะคะ ขอสักสองหมื่นได้ไหม <laughs> ไม่อยากเสียเยอะกว่านี้เพราะว่าเจ็บเกิน อ่ะไปละ อุ๊ย อุ๊ย นี่มัน เครื่องประดับนี่ ว้าย อันนี้ A บวกเลยปะ ไอ้ข้างบนอ่ะ อุ๊ย ได้แล้วสอง ใช่ป่าวะ <laughs> ใช่ปะเนี่ย ใช่แล้วเหรอ เออ ว้ายมาแล้ว <laughs> ทำไมแรกมันดีแรงมากเนี่ย หมื่นห้ากว่าได้เพิ่งได้ใบแรกเนี่ยบ้าหรือเปล่า ตักหายตักเก้าใบนะทุกคน อุ้ยอันนี้อันที่สามแล้วเว้ย <laughs> อันบนอะดีเหลืออีกสองอันฉันก็จะปิด อันบนละ อุ้ยสี่แล้วเว้ยแต่แต่ฉันอวยเอบวกอันนี้นะมาดาบเนี่ยแต่ไม่อวยดาบฉันงงมาก มามาแล้วดาบเล่มที่สองของเราปิดแล้วหนึ่งใบนะคะตอนนี้เหลืออีก แปดโอ้แรงอยู่นะ <laughs> ไม่เป็นไรเออมาอีกลูกดาบ โอ้โหครบเครื่องประดับ ครบแล้วห้าใบอันข้างบนเราไม่ห่วงแล้วนะคะ เออ ส่งก็เหลือดาบแปดชิ้นก็จบนะ อุ้ยมาแล้วโอ้ยดาบเล่มที่สามเหลืออีกแปดเล่มนะทุกคน อุ้ยเล่มที่สี่มาแล้วโอ้ my god จะครึ่งทางแล้วเล่มที่สี่ อุ้ยมาแล้วเล่มที่ห้า ครึ่งทางแล้วทุกคนอีกห้าเล่มเท่านั้นเรื่องนี้ อุ้ยเล่มที่หกมาเรื่องนี้หรือว่า หรือว่าต้องทำสองหมื่นเจ็ดก็ทำได้หรอ เรื่องนี้เล่มที่หกแล้วอยู่ดีมันก็ออกเลยว่ะ ว้ายมาแล้วกำลังจะบอกว่าอันนี้มาอีกละอุ้ยมาแล้วเล่มที่เจ็ดอีกสามเล่มเท่านั้น อุ้ยแปดอุ้ยอีกสองใบใช่ไหมอีกสองใบ อุ้ยมาแล้วโอ้เล่มที่เก้าอุ้ยมันออกดีเหมือนกันนะเนี่ย เหลืออีกเล่มหนึ่งใช่ปะ เอ๊ะสามแปดตรงนี้ ปิดแล้วนะคะสามหมื่นแปด เลิศเกิดคุณน้อง ฉันบอกแล้วเนี่ยสองหมื่นเจ็ดไม่ผิดหรอกพูดตรงๆนี่ขนาดดวงดีนะแบบดูออกนะถ้าดวงไม่ดีนี่ ฉันว่าสี่หมื่นห้าหมื่นอัพตรงๆก็นะคะปิดแล้วนะจ๊ะสำหรับโดยอนนะคะ ไอประดับนี้มันออกดีแล้วเนี่ยออกสิบเหมือนกันเลยดาบก็สิบเหมือนกันก็ดีนะเออเรทก็โอเคนะคะโอเคโอเคก็บ้าแล้วนะคะรู้สึกดีมันก็ หล่อมันก็ได้อยู่นะสามหมื่นแปดหรอก็ประมาณนี้เรามาสำหรับการหาสิบใบแต่เราน่าจะดวงดีกว่านี้ถ้าเราเปิดสักสองหมื่นนะคะเออแต่มันเป็นแบบเพิ่มเรทด้วยปะ แบบห้าร้อยปกติเราเปิดสองร้อยบวกหนึ่งนี่ใช่ไหม เออแปลกๆอันนี้เพิ่มเรทแล้วหรอเพิ่มเรทยังอีดาบเนี่ย เออก็ถือว่า ดีนะคะเออนะ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเลิศนะคะเกตหิมะกับทอร์นาโดนะคะอะไรใหม่ๆนิวๆนะก่อนวันอัพหนึ่งวันมันลงคลิปสปอตวะเออ เก๋ดีนะคะเรื่องนี้เนาะก็ ซื้อ flash sale นะคะก็จะได้อัพนั่นเองนะเอออ่ะเรียบร้อยนะคะเราปิดไปทั้งหมด สาม หมื่นแปดพัน เพชรนะคะ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ กับดูยอน costume กับอัญมณี flash sale นะคะ เก้า ชั่วโมงเท่านั้น ถ้าใครไม่ได้ซื้อก็ เสียใจด้วยนะคะ ว่าต้องซื้อแบบราคาเต็ม ซึ่งมันค่อนข้างที่จะแพงนะคะ จะมีจี้ประจำตัวด้วยนะคะ แต่จี้ประจำตัวแปลกๆนะฉันว่าอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะคะ เออ เลิศๆนะ เป็นดาบแดงนะคะอันนี้ก็ปิดแบบรวยๆหรือเปล่า เออ เราจะมาปิดแบบนี่ไม่ได้เราก็โซซะหน่อย นะ อ่ะก็ใครทำก็ขอให้โชคดีนะคะ กับดูยอน skill ก็ถือว่าได้อยู่นะ เดี๋ยวเราเอาไปลองเล่นดูก่อนว่า จะดีแค่ไหน แต่ตอนนี้รู้สึกว่า bug ทอร์นาโดไม่รู้ว่าจะแก้ไหม อาจจะแก้แล้วหรือเปล่า ตัวใหม่น่าจะแก้เร็วแล้ว เดี๋ยวฉันว่าอาจจะต้องรอสักวันก็ได้นะ โอเค บ๊ายบาย ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ตัวละครนะคะ แสนดีมาไหม เดือนหน้า เออ โดยอนรัดเวอร์นะคะ แต่ว่าวันที่ สิบเจ็ดปะ เจอกันนะคะ กับจี้แปน ล็อกเมืองกันวิก เลิศมาก ฉันว่าเป็นแปนของโดยอนนะคะยังก็ต้องทำ เดี๋ยวเราจะมาทำลูกเจี๊ยบ เปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ อาจจะทำเลยก็ได้นะคะ จะไม่รอดาร์กเนาะ อีกอันก็เป็นแปนล็อกเมืองระเบิดนะใช่ปะ แต่ว่าแปนล็อกอันนี้ดีกว่า เออ แปนกันวิกเนี่ยเลิศๆนะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีก็อันยองนะคะ ทุกคน